สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะมาดูอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับจากทาง Pionex นั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเคยใช้ Trading View มาก่อนถูกไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เนาะมันคือโปรแกรมนะครับที่เอาไปดูกราฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับทองคำบิตคอยอะไรก็ตาม อันนั้นนะครับเป็นเรื่อง basic เราแค่โหลดโปรแกรมมาเนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อเหรียญไปตรงนี้แค่นั้นเองมันก็จะโชว์กราฟมาใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับใน Trading View เนี่ย มันจะมีอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่า indicator นั่นเอง แล้วหลายคนนะครับชอบใช้ Signal bot นะครับ คือมันเป็นสัญญาณนะครับว่าตรงนี้ให้ซื้อนะ เราก็ซื้อถูกไหมครับ ตรงนี้ให้ขายนะ เราก็ขาย เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักนะครับ เคยใช้กันมาบ้าง แต่ทีนี้นะครับ ข้อเสียของมันคืออะไรครับ ข้อเสียของมันก็คือบางทีเนี่ย Signal มันมาแล้วแล้วเราไม่อยู่ถูกไหมแล้วเวลาบางทีนะครับพอมันผ่านไปสักพักเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือเรามาซื้อตรงนี้ เราขายตรงนี้ เราอาจจะได้กำไรน้อยกว่าเดิมนะครับ หรือบางทีนะครับ มันให้เรา sell ตรงนี้นะครับ ให้เรา short ตรงนี้เนาะ พอสัญญาณมันเด้งเนี่ย แล้วเราไม่อยู่หน้าจอ มันก็เกิดอะไรขึ้นครับ เรามาได้อีกทีตรงนี้เนาะ แล้วมันมาให้เราซื้อตรงนี้ เราก็ขาดทุนถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับ Pionex เนี่ยเขามีอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ เป็นบอทนี่แหละนะครับ แต่เป็นบอทที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มีสัญญาณ buy หรือสัญญาณ sell สิ่งที่บอทตัวนี้จะทำให้เพื่อนๆนะ มันจะซื้อให้ทันทีและมันจะขายให้ทันที ไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวไหนก็ตามที่เพื่อนๆใช้อยู่ ขอแค่มีสัญญาณ Signal บอกมาแค่ว่า buy หรือ sell เนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาตัวเนี้ยไปใช้ร่วมได้หมดเลยนะครับ อย่างตัวที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ ยู ที Bot Alert นั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเซตยังไงง่ายมาก อย่างแรกนะครับเพื่อนๆต้องมีบัญชี Pionex ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ผมที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์นี้เนาะ กดเข้าไปสมัครนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ฝากเงินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำตามผมตรงนี้เลยเนาะ อย่างแรกนะครับ กดไปที่คำว่าเทรดแล้วทีนี้มันจะได้หน้าตาแบบนี้ถูกไหม เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงด้านซ้ายนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับคำว่า Signal Bot เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้นะครับ กดคำว่าสร้างนะครับ ผมได้ทดลองใช้มา สาม รอบแล้วนะ ค่อนข้าง work นะครับ อันนี้ผมจะมาเริ่มใหม่กับเพื่อนๆเลยนะ ก็คือเพื่อนๆกดไปที่คำว่า Trading View Custom Signal นะครับ กดเข้าไป เพื่อนๆตั้งชื่อเลยนะครับ ตรงนี้คำว่า set signal name นะครับ เพื่อนๆตั้งชื่อไป ผมจะตั้งชื่อว่า cryptopop บี ที ซี ละกันนะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้กับ บี ที ซี เนาะ ผมก็ตั้งชื่ออย่างนี้ละกันนะครับ แล้วแต่เลยนะ เพื่อนๆจะตั้งอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไอวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูเนี่ยบางทีจะงงนะครับ ให้เพื่อนๆดูตามผมดีกว่ามีเสียงประกอบเนาะ ตอนนี้นะครับพอเพื่อนๆได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะ เพื่อนๆกดไปที่คำว่า visit trading view and set ตรงนี้นะครับ ทีนี้เว็บไซต์มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นเว็บไซต์ Trading View นั่นเองเนาะ เพื่อนๆก็ไปที่คำว่า search นะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะ เพื่อนๆต้องกดที่คำว่า symbol ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นคริปโตนะ แล้วเพื่อนๆก็เลือกนะ เพื่อนๆจะเล่นเหรียญอะไร สมมุติผมเล่น บี ที ซี ยู เอส ดี ที อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาเนาะมันก็จะให้เพื่อนเลือกนะว่าเพื่อนจะใช้ของโบรกเกอร์อะไรนะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ คือเราเลือกโบรกเกอร์อะไรก็ได้เนาะ อันนี้ผมเลือกเป็นของ โอ เค เอ็กซ์ แล้วกัน สมมติผมเลือก โอ เค เอ็กซ์ นะครับ กดเข้าไป Run Chart นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ กดเข้าไปด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหม มันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ add ตัว ยู ที Bot Alert ให้ใหม่เลยนะครับ ปิดไปก่อนเนาะ เพื่อนๆเห็นคำว่า Indicator ข้างบนไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เพื่อนๆก็พิมพ์ไปนะครับว่า ยู ที Bot Strategy นะครับ กดเข้าไปเนาะของคนนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ สมมุติว่าผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมกดเข้าไป อ่า มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ มันมีทั้ง buy sell ให้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมขอย่ออันนี้ก่อนนะ ทีนี้นะครับ พอบอทตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะ เพื่อนๆอยากให้มันเล่น time frame ไหน เพื่อนๆก็เลือกไปเลยนะครับ สมมุติผมอยากให้มันเล่น time frame สี่ ชั่วโมง ผมก็เลือก สี่ ชั่วโมง ส่วนมากเขาจะเล่น สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ จากที่ผมสอบถามมาทางโบรกเกอร์นะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกดูนะครับ ผมเลือก สี่ ชั่วโมง ผมกดไปที่ alert นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม alert เนาะ กดไปนะครับ เพื่อนๆต้องสมัครเป็น Trading View Pro ก่อนเนาะ มันจะใช้ได้นะครับ พอทุกครั้งที่มันแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะดีดไปที่ Exchange นะครับ แล้วมันก็จะซื้อให้เรา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ buy มันก็จะซื้อสัญญาณ sell มันก็จะขาย แต่ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเวอร์ชันทดลอง มันให้ได้แค่ครั้งเดียว ทีนี้นะครับมาต่อกัน พอเพื่อนๆกด alert แล้วนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ every time นะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อนๆกลับไปที่หน้าเก่าของ Pionex นะครับ เว็บไซต์เขาเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ กดดำเนินการต่อ มันจะมีขึ้นมา สอง ช่องใช่ไหมครับ Webhook ยู อาร์ แอล กับ Message นะครับ ให้เพื่อนๆ copy message ตรงนี้เนาะ ไปใส่ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมแทนที่ไปเลยเนาะ คลุมไปเลยนะครับ แล้วก็ copy paste แค่นั้นเอง แล้วก็ไปที่ตรงคำว่า notification นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีนะ แต่ผมเคยทำมันก็เลยขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็กด copy ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไป copy paste ไปวางไว้เลย แค่นั้นเองเรียบร้อยแล้วกด create เลยนะครับ ผมกดเลยนะ หนึ่ง สอง สามอ่า แล้วผมก็กดกดยืนยัน แล้วมันจะถามว่าเพื่อนๆจะใช้ Signal นี้ไหม ผมบอกว่าใช้เลยนะครับ อ่า เขาจะถามว่าต้องการลงทุนเท่าไหร่กับเหรียญอะไรนะครับ ผมก็มาเลือกนะครับเป็น บี ที ซี นะครับ ยู เอส ดี ที แล้วก็เลือกนะครับ ผมจะลงทุนเท่าไหร่ เขาขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ผมก็ทดลอง ห้าสิบ ไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง work ไหม ผมกดสร้างบอทเลย กดตกลงน่ะมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวพอ Trading View นะครับ มันมีสัญญาณ buy sell ขึ้นมาเมื่อไหร่ ตอนนั้นแหละ มันก็จะซื้อให้เราทันทีเลย ง่ายไหมครับ แค่นี้เอง ถ้าเพื่อนๆอยากยกเลิกทำยังไงครับ ก็มาที่หน้านี้นะครับ กดยกเลิก แค่นั้นเองง่ายเลยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ผมขอพูดถึงข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าเอง และมันได้ทันทีนะครับ ที่มันมีสัญญาณขึ้นมาเลย แต่ข้อเสียมันก็มีเช่นเดียวกัน บอทนะครับ มันจะมีสัญญาณขึ้นซื้อ sell หรือว่าซื้อ buy เนี่ย มันอยู่ที่คนเขียนบอทนะครับ แล้วคนที่เขาเขียนบอทเนี่ย เราต้องทำ backtest นะครับ หรือว่าเราต้องคอยดูเก็บประวัติเนาะว่าบอทตัวนี้นะครับ มันแม่นยำแค่ไหน มันไม่มีสัญญาณไหนที่จะถูกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องดูว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันออกมากำไร อย่างเช่นเราทิ้งไว้สัก สาม วัน สี่ วันเนี่ย มันออกมากำไรไหม ออกมากำไรโอเค run ยาวได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้แล้วมันขาดทุน เราก็อาจจะต้องหาตัวอื่นนะครับ มาเปลี่ยนดู จนกว่าจะเจอตัวที่พอใจ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะลองขอใช้ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วก็ผมจะลองตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูนะว่าตัวไหนที่ผมใช้แล้ว work บ้าง ตัวไหนไม่ work นะครับ แต่ผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ลงเยอะนะครับ ผมไม่ได้มาบังคับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แค่มานำเสนอให้เพื่อนได้รู้จักกัน ซึ่งยังไงก็ตามนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นข้อดีของคนที่เขาใช้พวก Signal bot อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ buy หรือ sell เนี่ย คนที่เขารอสัญญาณขึ้นเนี่ย เขาไม่ต้องมานั่งรอ มันขึ้นปุ๊บซื้อให้เลย แล้วถ้าเกิดมันขึ้น sell ปุ๊บมันขายให้เลย อันเนี้ยผมว่ามันสะดวกดีนะครับ โอเคครับ ก็ใครใช้ไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสอบถามมาได้นะครับ ที่ LINE at cryptopop นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะนำไปถามกับทางโบรกเกอร์ให้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังสงสัยหรือติดปัญหาตรงไหน โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.